ทุกคนคะ ตอนนี้เจ็ดโมงสิบหกนาทีค่ะ เช้าแล้ว เมื่อคืนนอนกันประมาณตีตีสองตีสามได้ นี่ตื่นมานะคะ พี่มดกางเต็นท์ที่คันนาเลย นี่ค่ะ ตื่นมาก็จะลืมตามาเห็นทุ่งข้าวสีเขียวขจีอย่างนี้ค่ะ อันนี้เป็นด้านที่พี่มดนอน มาดูอีกด้าน นี่ค่ะทุกคน เป็นสระน้ำ จากบรรยากาศสุดฟินนะ ไม่ต้องไปไหนไกลค่ะ อืม ประจวบเรานะคะ ก็มีบรรยากาศแบบนี้นะคะ สุดยอด ไม่หนาวมาก อากาศกำลังดีนะคะ พี่เขียวตื่นไปเล่นอะไรแล้วนู่น เดี๋ยวจะว่าจะให้ดูทำอะไรอ้วน
ให้อาหารปลา
ให้อาหารปลา อืม
ชีวิตแบบมหาเศรษฐี
<laughs>
หาที่ไหนได้แบบนี้ ตื่นเช้ามาจิบกาแฟนั่งตกปลา
อืม
นะ
กาแฟพี่
สุดยอด ขาดอย่างเดียวคือห้องน้ำยังเต็มอยู่แค่นั้นเอง
ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบนะทุกคน
อืม
พี่เขียวให้อาหารปลาจนอิ่ม หมีพีมันไปแล้วค่ะปลา นี่ว่าจะให้ดูบรรยากาศ จริงๆ จริงๆก็ตื่นตั้งแต่หกโมงอะนะ ตื่นมาดูท้องฟ้าตรงเนี้ย คือมองออกมาจากในเต็นท์อะ มันเป็นท้องฟ้าสีทอง เหมือนแบบพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นอะ ขอบฟ้าตรงนี้จะเป็นสีทอง สวยงาม แต่ว่าไม่ได้ถ่าย คือตอนนั้นเขาเรียกว่าลืมตามาเห็น สติ สติยังไม่ค่อยครบสักเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็นอนมองมันฟินไปอีกแบบหนึ่ง นี่ค่ะ พี่มดกางเต็นท์ตรงนี้ สองคน พี่มดพี่เขียวแล้วก็น้องสาวนะคะ ส่วนพี่ๆท่านอื่นๆก็อยู่ที่บ้านหลังนี้ตรงนี้ค่ะ กางอยู่ในดงมะพร้าวตรงนี้ ตรงนั้นก็คือจะใกล้กับห้องน้ำ ในมุมของที่มีครอบครัวลูกเล็กลูกอ่อนก็อยู่แถวๆนู้นค่ะ นี่ส่วนพี่มดกับน้องก็สบายชิวๆก็เอาซะตรงนี้เลย ชายทุ่งนา บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะคะ ก็เลยให้มันชิดติดกับธรรมชาติไปเลยทุกคนนอนเป็นไงเล่า นี่มาดูด้านนี้ อันนี้เป็นพี่ชายพี่หมอนะคะ เขาเอาแล้วไม่รู้ทำอะไร ลมแบบเบาๆโปรยๆนะดูใบไม้อะ เห็นปะ ลมเย็นนะ อากาศเย็น เย็นกำลังดี โอเคแบบไม่ถึงกับหนาวสั่นอะ เย็นกำลังแบบทำงานแล้วฟินอะ ไปแล้ว น่าจะไปฉีดยา โอ้ เดี๋ยวไปดูกันนั่นคือทำอะไร ฉีดยาละมั้ง โอ้ แล้วก็คือพี่หมอบอกว่า ยี่สิบห้า ไร่ ที่ปลูกข้าว พี่ พี่หมอปลูกนะคะ ถ้าเดินแบบนี้คนเดียวทั่ว โอ้โห สุดยอด ชีวิต ชาวไร่ ชาวสวนและทุกคนหันมาดูด้านนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นต้นสนทิวสนนะคะ นี่ แล้วก็มีเปลนะคะ นี่ ชายน้ำ บรรยากาศสุดฟิน โธ่ บอกแล้ว
วัน
โอ้โห แน่นอน ไอดอลผมเลยเนี่ย ทำไงผมจะเป็นอย่างพี่ได้เนี่ย
ต้องคาดด้วยวันด้วยไง
ฮะ
มัน มันต้องคาดครึ่งวันวันครึ่งวัน
อืม
นี่ไม่ได้ทำแปลงนึงนะแปลงนู้น ไก่ไม่ไหว
ก็เอาออฟโรดดิพี่
ฮะ
เอาออฟโรดโลออฟโรดเลย
โอ้ย แค่รถเกียร์อย่างเดียวเวลาเราไถก็แย่แล้วมันเป็นลม
ทำคนเดียว
ไอ้รถไถคันน้อยนะของพี่นะ
ยี่สิบห้าไร่ คนเดียวจริงๆ
คันหน้าบ้านนั่นแหละ
โอ้โห สุดยอดเลย
นั่นคือการทำอะไรอ่ะ
มันมีรถไถเดินตามผสมด้วย
อืม
รถไถเดินตามลูกเทือก
เนี่ยหว่านปุ๋ยครับ
อืม
ต้องใช้โดรนแล้วพี่
เออ ฉีดยาได้ใช้ปุ๋ยไม่ได้หรอก
มันไม่ทั่วหรอครับ
อืม ใช้ปุ๋ยมันค่อนข้างยาก
อันนี้คือฉีดยา ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
วัน ปุ๋ยปุ๋ย
เหรอ
นี่ข้าว ปีปีหนึ่งกี่ตันนะพี่เนี่ย
ฮะ
ได้กี่ตันครับเนี่ย
เมื่อปีกายได้ไปยี่สิบเอ็ดตัน
ยี่สิบเอ็ดตัน
แต่ปกติมันแค่สิบสี่สิบห้าตันแค่นั้นแหละปีกายข้าวมันดี
อืม ทำไว้ ขายหรือว่าไว้กินเองพี่
ขายหมด เอาไว้กินแค่ไร่เดียว
อ๋อ
ทำหอมมะลิไว้ต่างหาก
ครับ ยอดเลย ยี่สิบห้าไร่ ชายเพียงผู้เดียว กับพื้นนา
นี่ถอนลุยมาเนี่ยพรุ่งนี้
อืม แล้วตรงไหนของผมพี่
ฮะ
ตรงไหนของผมที่ว่าจะแบ่งให้ <laughs>
บอก
เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดเลย
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราเริ่ม เก็บ ของเก็บเต็นท์แล้วนะคะ เราก็จะกลับแล้ว แล้วเดี๋ยวมีโปรแกรมต่อค่ะทุกคน ตอนนี้แปดโมงครึ่งนะคะ นี่ สองครอบครัวอยู่ตรงนี้ ซิมว่าจะพามาดูมุมนี้ค่ะทุกคน เมื่อกี้เดินมาดูแล้ว แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มุมนี้สวยอีกมุมหนึ่งนะคะ อีกฟากฝั่งของพระจันทร์ อ่ะไม่ใช่นะคะ อีกฟากฝั่งของสระน้ำนะคะ นี่ สวยงาม สวยงามคือตรงนี้ค่ะบรรยากาศ เต็นท์พี่มด แล้วก็เต็นท์น้องสาวพี่มดนะคะนอนตรงนี้ แล้วก็รถจอด พี่เขียวกำลัง แน่ตกปลา ยัง ยังไม่ ยังไม่ละความพยายามนะคะ เดี๋ยวก็คงจะเก็บเต็นท์แล้วเหมือนกันค่ะ ก็เก็บเต็นท์ กลับ เดี๋ยวกระซิบบอกนิดนึงว่า หลังจากนี้นะคะ เรากลับไปถึงบ้านแล้วเราไปเปลี่ยนรถ ไปเปลี่ยนรถเป็นรถออฟโรดนี่ ทุกคน รอติดตามเลย ว่าพี่ๆเขาจะไปไหนนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนรถเป็นออฟโรดแม่ รอลุ้นกันเลยค่ะ ว่าเราจะได้เข้าป่า ซัดกันบ้างไหม <laughs> ในทริปนี้นะคะ ทริปแรกของ ปีหกสี่เลย เดี๋ยวเรามาเราติดตาม เป็นไงพี่เขียว <laughs> พี่เขียวนี่นะคะ ไปทริปไหนนะคะ ตื่นมา แกจะไม่ล้างหน้าแปรงฟันนะ แกจะร้องหาแต่กาแฟก่อนเลยตอนเช้า มันเป็นอะไรนะ feel นะ มันได้ feel เหรอ ตื่นเช้ากินกาแฟอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้ง่วงหรอกโอ้ย
ต้องฟันไม่แปรงด้วยเหรอ
ใช่ ไล่ขี้
<laughs> ได้ไหมป๋าวันเนี้ย
เมื่อกี้เฟี้ยงโดนหัวตายตัวนั้น
โอ้ย
นอนตุ๊บป่องเลยนะ
โดนหัวป๋า
น่าตายนั่นน่ะนอนป่องตุ๊บป่อง
บ้าไม่ใช่หรอกเป็ดไปเกี่ยวมันนะดิ ทุกคน ทุกคนคะ เดี๋ยวพี่มดจะพาไปดูโมเมนต์การอาบน้ำของพี่เขียวช่างป้อมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ห้องน้ำมันมีห้องเดียว ต่อคิวกันไม่ไหว อ้าว เสร็จแล้ว
โอ้ปั๊มปั๊ม ปั๊ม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 
<laughs> อะไรวะ มีเกงในปะนะ
อ้าว ไม่มี
แล้วไปโชว์อะไรนะ โอ้ยมะพร้าวตกใจตายหมดแล้ว
อ้าวเอาเดี๋ยวดูดิสามคนพร้อมกันมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ฮะ อย่าถอดกางเกงในออกแล้วจะแก้ผ้าหันเข้า คลองชลประทานนะ สุดยอดนะดูกัน พลาดไม่ได้นะถือว่าตอนนี้ถ้าพลาดหลุดใน memory ได้ mem ไม่หมดแล้วนะฮะ
ล้างเกงในก่อนเลยเยี่ยวใส่ไหม
<laughs> อืม ที่จริงๆ เจาะลึกเจาะเต็มเจาะยิง พามพาม
ไปทำแล้วบ้าโต
โอ้
ยาย
โอ้
นี่ทุกคนมุมอาบน้ำนะคะ พี่มดมาไม่ทัน
เฮ้ยผมไม่ได้ใส่กางเกงในนะคุณคุณจะเพิ่งถ่ายนะ
มึงไม่ต้องบอกก็ได้ไงมึงเดินเฉยๆเลยอ่ะมึงเดินเฉยๆไปอ่ะ <laughs> ไม่มีใครเขารู้
เกงในก็ไม่ใส่อยู่แล้ว
<laughs>
โอ้โหลายม้าลาย พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
อย่าทำ เดี๋ยวมีชาวสวนเขารดน้ำต้นไม้อะไรอยู่
อ๋อนี่อยู่บนยอดเนี่ย วิธีใส่กางเกงแบบนี้เพิ่งค้นพบตอนเราไปเที่ยวป่านะ คนเยอะๆเราก็ต้องค่อยๆดึงขึ้น
<laughs>
เหมือนกันนะ
ไหน
นั่นนะ จะดึงขึ้นมาเรื่อยๆไง ทีนี้ทาแป้งมันก็จะลื่นๆหน่อย
<laughs>
โอเค
นู่นกางกุ้งกางเกงใส่ให้เรียบร้อย
แล้ว
นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ลำมวยอยู่นะคะยังอยู่ที่เดิม <laughs> เวลาผ่านไปตอนนี้เก้าโมงครึ่งค่ะพี่เขียวขโมยลูกเข้ามาเล่นอีกแล้ว ขโมยลูกเข้ามาเล่นอีกแล้ว <laughs> เด็กชายปังปอนปุ้งปังปุ้งปัง <laughs> ปุ้งปัง เมื่อกี้พ่อเขาว่า ลูกเขาชื่อปังปอนไปเรียกเขาปุงปังได้ไง <laughs>
เนาะ ชื่อปังปอน
ปุ้งปังปุ้งปัง
เอาลูกการ์ตูนพ่อมาดังปุ้งปังปุ้งปัง ปูปัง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 ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง
ปุ้งปัง เอ๊ะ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 
ออติน ออตินปังปัง ปั๊มปั๊มปัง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 ปั๊ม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 ปัง
จะจับกล้องจะจับกล้อง
ตาโตหนูจะเป็นเอ้ยอยากลองมั่งอ่ะมัน
เอ้ ย
จับได้ป่าวะเอ้ย
<laughs> ทุกคนตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบเจ็ดค่ะทุกคนเราอยู่กันที่เรานี่ตอนนี้พี่มดหมายถึงพี่มดพี่เคี้ยวแล้วก็มาเจอพี่หมอตรงนี้นะคะเราอยู่ตรงนี้ค่ะ หนองพับเราเลยแยกหนองพับมาแล้วหนองพับก็คืออำเภอหัวหินนะคะทุกคน ถ้าใครรู้จักอำเภอหัวหินก็จะรู้ว่าหนองพับอยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ในอำเภอหัวหินนี่แหละค่ะ เราอยู่ตรงที
ไม่รู้ได้หมด
่ ร้านกาแฟ
จะเอากาแฟก่อนพี่เอายัง
นะเจอพี่หมอยัง
เอากาแฟใช่ไหมกินยัง
ขึ้นไปขึ้นไป จริงๆเรากลับจากบ้านพี่หมอ มาถึง หัวหินก็เที่ยง แล้วเรานัดกันแยกวัดห้วย ทีนี้มันร้อนมากตรงนั้นพี่หมอขยับมาตรงนี้ค่ะเป็นร้านกาแฟ นี่ค่ะทุกคนพี่มดขึ้นมาแล้วตรงข้างบนนี้เขาเป็นที่นั่ง
ผักไม่กัน
ดื่มกาแฟดื่มด่ำกับ ธรรมชาติ ตรงนี้เขาเรียกร้านอะไรอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ก็ลืมอ่านป้ายข้างหน้าวิ่งเลี้ยวฟรับเข้ามาเลย
แล้วก็ชมวิวอะไรไม่รู้
เห็นเห็นท้ายรถพี่หมอนี่รถพี่หมอจอดนี่ค่ะ
นู่น ชมวิวทิวเขา
อ๋อพี่เขียวบอกเขาชื่อร้านชมวิวทิวเขานะคะ อยู่แถวแถวหนองพับวันนี้คนเยอะพอสมควร ขึ้นมาอยู่ข้างบนโอ้โหลมเย็นมากเลย อากาศดีวันนี้พี่หมอเอาฟอร์ดมานะคะ บิ๊กเอ็มยัง
พี่ถึงไหนแล้วนี่ผมอยู่กับพี่หม้อเนี่ย
บิ๊กเอ็มยังอยู่ในอู่ค่ะแต่จริงๆบิ๊กเอ็มก็เอามาลองได้แล้วแหละแต่พี่หมอเขายังไม่ได้ไป
น้องผับอ๋อนั่นแหละเดี๋ยวพี่เลย
ไปรับรถ เขาก็เลยเอาฟอร์ดมาก่อน
น้องผับมาน้อยหนึ่งมันจะมีร้านกาแฟอยู่ซ้ายมือรถพี่หม้อจอดอยู่ผมรออยู่ตรงเนี้ย พี่มด ไว้ใจมันได้เหรอ
เอ้ยนี่ถ้าตกลงไปมันมีอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อมีอีกชั้นหนึ่ง
<laughs> ยังไงก็ยังไม่ถึงพื้น
อ๋องั้นก็ลงได้ที่พี่เขียวลงด้วยกันนะ
ไม่ no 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 อย่าลงมา
<laughs>
ทุกคนนี่พี่ว่าจะให้ดูวิวภูเขานะคะแต่ตอนนี้มันร้อนมากดูถ้านี่ตอนนี้พี่มดนั่งอยู่บนนี้ นะคะ นี่ ภูเขา คือ ในบรรยากาศ ต้นไม้ภูเขาแบบนี้นะคะพี่มดว่าถ้าเป็นช่วงเช้า สักหกโมงเช้าถึงให้เก้าโมงอะน่าจะโอเคอยู่ น่าจะสวยงามแต่ตอนนี้มันร้อนมากไม่ไหว นี่พี่เขียวก็ รอ พี่อู๊ด
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think